สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราก็ได้มาแลกเปลี่ยนพระวจนะกัน แล้วก็มาหนุนจิตชูใจกันนะคะ ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณที่พระองค์ทรงเทพระพรให้ข้าพระองค์ได้จัดทำคลิป วิดีโอนี้ เพื่อจะประกาศข่าวของพระองค์ และหนุนจิตชูใจให้เหล่าคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตร ของพระบิดา และพี่น้องประชาชนที่พระองค์ทรงสร้างจะได้มีโอกาสเปิดใจ เพื่อรู้จักพระองค์มากขึ้น ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์จะเทพระพรให้ประชากรทั้งโลกที่พระองค์ทรงสร้าง และที่พระองค์ทรงสงวนไว้ด้วยด้วยความรักความเมตตา ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณในความรัก อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระบิดา เอ่อขอโทษนะคะ วันนี้ข้าพระองค์ก็จะมาแลกเปลี่ยนกับคริสเตียนผู้ชอบธรรม แล้วก็พี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าลองฟังดูนะคะ และท่านใดสนใจที่จะสอบถามข้อมูล ในความเชื่อของข้าพระองค์ และความเชื่อของเราคริสเตียนว่า แตกต่างจากความเชื่อของท่านอย่างไรบ้าง และถ้าเปิดใจแลกเปลี่ยน ความเชื่อซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเราได้พูดคุยกัน ถ้าพระองค์ทรงแตะ ให้พี่น้องที่ เอ่ออยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ได้เปิดใจรับพระเจ้าเข้าไปในชีวิต ก็ขอบคุณพระบิดา ขออนุญาตต่อจากคลิปครั้งก่อนนะคะ ปฐมกาลบทที่สี่ ข้อที่สิบเจ็ด คาอินขอโทษนะคะ หัวข้อคือการเริ่มต้นอารยธรรม การเริ่มต้นอารยธรรมของมนุษย์นะคะ ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดคาอินมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขา นางก็ตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายชื่อเอโนช คาอินสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง ให้ชื่อเมืองนั้นว่าเอโนช ตามชื่อบุตรของเขา เอโนชมีบุตรชื่ออิลาด อิราดมีบุตรชื่อ เมหุยาเอล เมหุยาเอลมีบุตรชื่อเมทูชาเอล และเมทูชาเอลมีบุตรชื่อราเมศ ส่วนราเมศ ได้ภรรยาสองคน คนหนึ่งชื่ออาดา คนหนึ่งชื่อซิลลา นางอาดามีบุตรชื่อยาบาล เขาเป็นบรรพบุรุษของคนที่อาศัยอยู่ในเต็นท์ และมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ อ่า อันนี้เริ่มอาชีพเพิ่มเติมนะคะ จากเดิมที่พระเจ้าสร้างโลกให้มนุษย์อยู่อาศัยเนี่ย อาชีพแรกของมนุษย์ก็คือเพาะเพาะปลูก แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ตอนนี้มีอาชีพเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ อาชีพคนที่อาศัยอยู่ในเต็นท์และก็เลี้ยงสัตว์ไปด้วยนะคะ ทีนี้ต่อนะคะ ปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบเอ็ด น้องชายของเขาชื่อชื่อยูบาล เขาเป็นบรรพบุรุษของคนทั้งปวงที่มีฝีมือดีดพิณเขาคู่และเป่าปี่ อันนี้ก็คงประมาณว่า ศิลปินในยุคปัจจุบันนะคะ คือต้นตระกูลของของเหล่าศิลปินทั้งหลายเนี่ยค่ะ ก็จะมาจาก ของ เอ่อคาอินเนาะ แล้วก็ต่อไปปฐมกาลบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบสองนางศิลามีบุตรชายด้วยชื่อทูบันคาอินเป็นช่างทำเครื่องมือทองสำริดทุกชนิดเรียกเครื่องมือเหล็กอ่ะนี่เห็นคะเห็นอาชีพเพิ่มขึ้นหลายอาชีพแล้วนะคะ ทูบันคาอินมีน้องน้องสาวชื่อนาอามา ราเมราเมศพูดกับภรรยาทั้งสองของเขาว่า อาดาและศิลาจงฟังเสียงของเรา ภรรยาทั้งสองของราเมศเอ๋ย จงสดับฟังถ้อยคำของข้าเพราะข้าฆ่าชายคนหนึ่ง ที่ทำให้ข้าบาดเจ็บ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ทำร้ายข้าอันนี้นะคะเห็นความบาปของมนุษย์เพิ่มขึ้นไหมคะจากพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สี่เนี่ยมีการอาชีพเพิ่มขึ้นของสำหรับมนุษย์ในยุคปฐมกาลแล้วก็มีการทำผิด เอ่อต่อพระเจ้ามากขึ้นจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้า จากการโกหกจากการริษยาจากการฆ่ากัน ทีนี้ก็มาถึงของยุคของลูกของคาอิน คือราเมศ ราเมศเนี่ย ก่อนที่เขาจะทำร้ายคนอื่นโดยการฆ่าคนเนี่ยเขาถูกทำร้ายก่อนก็ลักษณะเหมือนตาต่อตาฟันต่อฟัน ก็อาจจะไม่ได้เก็บอารมณ์ของความเกรี้ยวกราดไว้เขาทำร้ายร่างกายเราแล้วเอาคืนเอาคืนด้วยการฆาตกรรมด้วย นะคะ ทีนี้ ถ้าขอโทษนะคะปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ถ้าหากทำร้ายคาอินต้องรับโทษคืนเจ็ดเท่าแล้วเมื่อทำร้ายราเมศก็ต้องรับโทษเจ็ดสิบเท่า อืมอันนี้เป็นพระคัมภีร์ข้อปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่นะคะ ส่วนข้อที่ยี่สิบห้าอาดามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาอันนี้ก็คือปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่นี่จะกล่าวถึงราเมศแจ้งกับภรรยาของเขาว่าเขาได้ทำผิดบาปต่อพระเจ้าเขาได้ทำร้ายชายคนหนึ่ง ขอโทษนะเขาถูกชายคนหนึ่งทำร้าย หลังจากที่ชายคนนั้นทำร้ายเขาเขาก็ลงมือฆ่าชายคนนั้นแล้วก็ขอขอฤทธิ์อำนาจจากพระบิดาว่า เหมือนให้พระพระบิดาประทานให้เขาในความรอดที่จะใช้ชีวิตอยู่ในในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างให้ก็คือบิดาของเขาคาอินเนี่ยฆ่าอาเบล ก็ต้องรับโทษจริงๆต้องถึงตายแต่พระเจ้าก็ทรงเมตตาก็เลยทำสัญลักษณ์ให้เขาว่าถ้าใครทำร้ายเขาฆ่าเขาเนี่ยก็ต้องได้รับเป็นเจ็ดเท่าส่วนลาเมศเนี่ยก็ฆ่าคนเหมือนกันแต่ก็ขอฤทธิ์อำนาจจากพระบิดาให้ทรงเมตตาเขาก็มีสัญลักษณ์แจ้งภรรยาว่าถ้าใครทำร้ายหรือฆ่าเขาเนี่ยก็จะรับต้องรับโทษถึง เจ็ดเอ่อขอโทษนะคะต้องได้รับโทษถึงเจ็ดสิบเท่า ซึ่งมากกับบิดาของเขานะคะต่อเลยนะคะพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าอาดัมมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาอีกนางต้องนางก็ให้กำเนิดบุตรชายเรียกชื่อว่าเศษ เพราะว่าพระเจ้า ประทานเชื้อสายให้ฉันอีกคนหนึ่งแทนอาเบลเพราะคาอินฆ่าอาเบลเสีย แล้วเศษก็มีบุตรคนหนึ่งเรียกชื่อว่าเอโนชตั้งแต่นั้นมามนุษย์เริ่มออกพระนามพระยาเวห์เห็นไหมคะว่ามนุษย์เริ่มต้นอารยธรรมของเขาเด็กเอ่ยพระนามของพระยาเวห์เป็นการสรรเสริญพระเจ้าในยุคของเอโนช นะคะ ทีนี้ก็มาเข้าปฐมกาลบทที่ห้า ขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจิมสติปัญญาข้าพระองค์ให้หนุนใจพี่น้องคริสเตียนแต่ละท่านการที่ข้าพระองค์หนุนใจตามพระคัมภีร์ปฐมกาลแต่ละ ข้อนั้น ส่วนพี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดา ได้ขอฤทธิ์อำนาจจากพระบิดาในการหนุนใจข้อพระคำ ถ้าเป็นข้อพระคำที่ล้ำลึก และ มากมายตามน้ำพระทัยของพระบิดาจะหนุนใจข้าพระองค์กลับมาในเพจพระวจนะข้าพระองค์ก็ยินดีขอบคุณพี่น้องคริสเตียนทุกท่านที่มีความเมตตาจะหนุนใจกลับมาหาข้าพระองค์ขอบคุณครับขอบคุณพระองค์ขอบคุณ พี่น้องคริสเตียนผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดา ข้าพระองค์ขออนุญาตอ่านปฐมกาลบทที่ห้า เชื้อสายของอาดัมจนถึง โนอาห์จะเป็นเรื่องราวของอาดัมที่ทำบาปเป็นมนุษย์ ที่ภรรยาไปหลงเชื่อซาตานแล้วก็ทำผิดบาปต่อพระเจ้า จนจะไปถึงยุคโนอาห์ที่พระองค์ก็ทรง เอ่อเรียกว่าถ้าภาษาแล้วก็เรียก support เนาะพระองค์ดูแลมนุษย์มาตลอดเลยไม่ไม่เคยวางสายพระเนตรจากมนุษย์เลยดูแลด้วยความรักห่วงใยที่สร้างมนุษย์คนแรกแล้วก็ดูแลมนุษย์ตลอดมาไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักที่พระองค์มีให้กับมนุษย์พระองค์ทรงดูแลตลอดนะคะ เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ปฐมกาลบทที่ห้า ข้อที่หนึ่งต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้นพระองค์ทรงสร้างตามอย่างของพระองค์พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและหญิง แล้วทรงอวยพรแก่พวกเขาและทรงเรียกพวกเขาว่ามนุษย์ในวันที่พระองค์ทรงสร้างนั้น เมื่ออาดัมอยู่มาได้ร้อยสามสิบปีจึงมีบุตรชายคนหนึ่งตามอย่าง ตามฉายาของเขาและตั้งชื่อว่าเศษ หลังจากอาดัมมีบุตรชื่อเศษแล้ว ก็มีอายุอีกแปดร้อยปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุของอาดัมได้เก้าร้อยสามสิบปีจึงสิ้นชีวิต จริงๆแล้วพระองค์สร้างมนุษย์ให้เหมือนพระฉายของพระองค์พระองค์สร้างให้มีชีวิตเหมือนพระองค์เลยคือชีวิตนิรันดร์ แต่เมื่อมนุษย์ทำผิดบาปต่อพระองค์ก็ต้องได้รับความตายความตายของอาดัมเนี่ยยุคแรกของปฐมกาลนี่มนุษย์อายุยืนมากนะคะเกือบพันปีเลยอาดัมสิ้นชีวิตตอนอายุที่เก้าร้อยสามสิบปี นะคะเดี๋ยวพระคัมภีร์จะบอกว่าพระองค์เนี่ยจะอนุญาตให้มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้สูงสุดได้ประมาณกี่ปีแต่อดีตเนี่ยพระองค์ก็ เทพระพรให้อาดัมถึงเก้าร้อยสามสิบปีเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ ปฐมกาลบทที่ห้าข้อหก เศษอยู่มาได้หนึ่งร้อยห้าปี จึงมีบุตรชายชื่อเอโนชหลังจากเศษมีบุตรคือเอโนชแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยเจ็ดปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเศษได้เก้าร้อยสิบสองปีจึงสิ้นชีวิต เห็นไหมคะ อดีตเนี่ยมนุษย์ยังอายุยืนอยู่เนาะ เกือบพันปีเกือบเกือบจะทุกคนเลยในพระคัมภีร์นะคะ ปฐมกาล ปฐมกาลบทที่ห้าข้อเก้า เอโนชอยู่มาได้เก้าสิบปี จึงมีบุตรชื่อเคนัน สังเกตไหมคะ พระคัมภีร์เนี่ย ปฐมกาลเนี่ย คนที่จะมีบุตรเนี่ย อายุจะประมาณเกือบร้อย แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ถ้าร้อยนี่ก็เกือบจะไม่มี เกือบไม่น่าจะมีบุตรได้เนาะ สมรรถภาพทางเพศก็จะน้อยลง การจะมีบุตรแต่ละคนเนี่ยมันก็จะเกิดความเสื่อมของสติปัญญาของเด็กน้อยที่จะเกิดมานะ ถ้าอายุเยอะๆ ซึ่งวงการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยก็บอกผู้ชายก็ไม่น่าจะเกินหกสิบ ผู้หญิงก็ไม่น่าจะเกินสักสี่สิบ ถึงจะเหมาะ แต่ถ้าเกินจากนั้นก็โอกาสที่เด็กจะสติปัญญาเสื่อมหรือสติปัญญาด้อยประสิทธิภาพไม่เหมือนคนปกติเนี่ยจะมีสูงขึ้นนะคะ ต่อนะคะ ปฐมกาลบทที่ห้า ข้อ ที่เก้า เอโนชอยู่มาได้เก้าสิบปี จึงมีบุตรชื่อเคนัน หลังจากเอโนชมีบุตรคือ เคนันนั้น เคนันแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสิบห้าปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเอโนชได้เก้า ร้อยห้าปีจึงสิ้นชีวิต สังเกตไหมคะ เกือบพันทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อนะคะ ปฐมกาลบทที่ห้าข้อสิบสอง เคนันอยู่มาได้เจ็ดสิบปี จึงมีบุตรชายมหา มหารา ราเรศ หลังจากเคนันมีบุตรชื่อมีบุตรคือมหาราเรศแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสี่สิบปี และมีบุตรชายอีกหลายคน รวมอายุของเคนันได้เก้าร้อยสิบปี สังเกตไหมฮะ พระคัมภีร์บอกว่าอาอย่างเอโนช เก้าสิบเริ่มมีบุตรคนแรก และก็อยู่มาจนอายุประมาณแปดร้อยสิบห้าปี และมีบุตรหลานอีกหลายคน ก็แสดงว่าช่วงชีวิตนี้ก็ยังมีโอกาส มีบุตรหลานมาเรื่อยๆ และจนมีอายุส่วนของเคนันนะคะ เอ่อก็มีอายุมาถึงแปดสิบ แปดร้อยสี่สิบปีก็มีบุตรหลานมาเรื่อยๆ และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเคนันได้เก้าร้อยสิบปีจึงสิ้นชีวิต อายุเกือบพันแทบทั้งนั้นเลยนะคะ ปฐมกาลบทที่ห้า ข้อสิบห้า มหาลาเลตอยู่มาได้หกสิบห้าปี จึงมีบุตรชื่อยาเลต ยาเรต หลังจากมหาลาเลตมีบุตรคือยาเรตแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสามสิบปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของมหาลาเลต มมหาลาเลตได้แปดร้อยเก้าสิบห้าปี จึงสิ้นชีวิตลาเลต ลาเลตอยู่มาได้หนึ่งร้อยหกสิบสองปี จึงมีบุตรชื่อเอโนชหลังจากยาเรตมีบุตรคือเอโนชแล้วก็มีชีวิตอีกแปดร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของยาเรดได้ เก้าร้อยหกสิบสอง ปี จึงสิ้นชีวิต อ่า ขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์มาสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ วันต่อไปก็จะมาเริ่มเนื้อหาต่อจากนี้ อันนี้เป็นระดับพงพันธุ์ แล้วก็เป็นการบรรยายถึงพระคัมภีร์พระ เอ่อ พระดำรัสของพระเจ้าที่เป็นพระคัมภีร์มาปัจจุบันที่มหาปุโรหิตและคนที่บันทึกพระคัมภีร์นี้เป็นการสื่อสารให้รู้ว่าพงพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยเริ่มก่อตั้งมาเริ่มต้นมีบุตรได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ แล้วก็มีอายุยืนยาวประมาณเท่าไหร่ ก็จะเริ่มพระคัมภีร์มาเรื่อยๆนะคะ ส่วนรายละเอียดแล้วเราก็จะมาศึกษาร่วมกัน วันนี้ก็ขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เทพระพรให้ข้าพระองค์ทำคลิปวิดีโอนี้ให้สำเร็จ และขอบคุณพระองค์ที่จะชำระคลิปวิดีโอนี้ให้เป็น เอ่อ ให้มีความสะอาดสะอาดสว่างบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง เพื่อให้พี่น้องที่เข้ามาฟังแล้วได้รับ เอ่อ พระวจนะของพระองค์ด้วยตามน้ำพระทัยของพระองค์และเข้าถึงพระองค์ได้มากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระบิดา ข้าพระองค์ขออนุญาตหนุนจิตชูใจให้พี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ถ้าท่านใดเปิดโอกาสให้ตนเองจะรับเชื่อพระเจ้ากล่าวตามข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยอมรับว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์สัญญาว่าข้าพระองค์จะละความบาปนั้น และข้าพระองค์ก็เชื่อว่าพระบิดาเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสร้างสวรรค์ เป็นผู้กำหนดและลิขิตทุกอย่างบนโลกใบนี้ พระองค์มีน้ำพระทัย พระองค์ทรงรักมนุษย์ทั้งโลก และพระองค์ทรงมีพระมหาเมตตาให้มนุษย์ทั้งโลก พระองค์เมตตาส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เพื่อมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และหลั่งพระโลหิตเพื่อชำระบาปให้คนบาปทั้งโลกรวมทั้งข้าพระองค์คนบาป และประชากรที่พระองค์ทรงรักที่มีความบาป พระองค์ก็ทรงชำระบาปด้วยพระโลหิตของพระเยซู หลังจากนั้นสามวันพระเยซูก็ทรงฟื้นพระชนม์ ความเชื่อรับด้วยปากเชื่อด้วยใจ และสัญญาว่าจะไม่หันกลับไปหาความบาปนั้นอีก และจะเดินตามทางของพระเจ้าสู่ความสว่างที่พระเจ้าเทพระพรให้ และสัญญาว่าจะกลับตัว ทำพิธีขอโทษนะฮะทำกิจกรรมในการจุ่มน้ำบัพติศมาเพื่อชำระตัวหนังเก่าที่มีความบาปเพื่อไปสู่ตัวหนังใหม่ที่มีแต่ความชอบธรรมในสายพระเนตรของพระบิดาเชื่อและวางใจในพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน